สวัสดีครับ ผมเจเจ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เออแน่ใจได้ยังไง เหมียวว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
เฮ้อไอ้แมวตัวนั้นทำไมมันถึงได้จุนจ้านอะไรอย่างนี้นะ ฉันขี้เกียจจะแอบเสียงแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าฉันมีโอกาสมาอะไรแล้วก็ ฉันจะจัดการฆ่ามันแล้วก็ยัดโถส้วมเลยเฮ้ย
เอ๊ะ นายเจเจกำลังอาบน้ำอยู่เหรอเนี่ย เอ้ยโป๊ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ นายเจเจบ่นอะไรอยู่น่ะ ไหนเหมียวขอฟังหน่อยสิ
<laughs> คราวนี้แหละนาง midori กับเหมียวซังแกหนีฉันไม่พ้นแน่ <laughs> น้อง midori กลับมาแล้วนะจ๊ะเนี่ยแม่ให้พี่รอตั้งนานนะนะ <laughs> ไอ้แมวจอมจุน นี่ขนาดอาบน้ำแกยังมันนินทาฉันอีกแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไปนี้พวกแกจะไม่รู้จักฉัน แล้วแกก็จะหลับอย่างสบาย <laughs>
เออเจ้านาย ทำไมเหมียวรู้สึกขนลุกล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเหมียว อย่าพูดอะไรที่มันทำให้ฉันขนลุกตามสิ <laughs> ก็เพราะแกกำลังจะตายไงล่ะน้องแมวจอมชน วันที่ฉันรอคอยก็มาถึงสักที <laughs> อ่ะไฟดับแล้วเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมถึงไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลยล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ แย่แล้วทำไมฉันขยับตัวไม่ได้ เออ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 มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเออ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 นี่ที่นี่มันที่ไหนนะ แล้วแล้วนางแมวตัวนั้นมันหายไปไหนล่ะ แต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกนะ <laughs> ว่าแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ เอ๊หรือว่า ทั้งหมดฉันจะฝันไป แต่มันไม่น่าจะฝันไปได้นี่นะ เตียงใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วฉันควรจะทำยังไงต่อไปล่ะ แกต้องตาย เฮ้ยเสียงใครน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกรู้ไหมว่าฉันต้องทรมานขนาดไหนนะ เอ้ยแกเป็นใครนะออกมาเดี๋ยวนี้ไงออกมาสิ <coughs> ออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกรู้ไหม ว่าฉันต้องทนทรมานและติดอยู่ที่นี่นานขนาดไหน ฉันไปทำอะไรให้แกละนั่นน่ะฮะฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันไปทำอะไรให้แกแกก็บอกฉันมาสิฉันจะได้รู้ว่าแกเป็นใครอะนะ ไม่ไม่ไม่
แก แกทำกับฉันได้ยังไง ไม่
ฉันไม่ทำอะไรให้แก ออกมาสิยายบ้าเอ้ยเอ้ยนี่นี่แกทำฉันโมโหแล้วนะถ้าเกิดว่าแกเป็นผีฉันจะฆ่าแกให้ตายซ้ำสองเลยทีเดียว <laughs> ออกมาสิแน่จริงก็ออกมาเลยออกมาเลยจะหลบทำไมเราเฮ้ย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 ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ย
คนช่วยแก ต้องตายอยู่ที่นี่แหละ แกต้องตายอย่างทรมาน แล้วแกก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะว่าแกมันชั่ว ฉันจะลงโทษแกเอง ฉันจะลงโทษให้สะสม กับที่แกทำฉัน แกทำฉันเสียครอบครัว ฉัน ฉัน ฉันต้องติดอยู่ที่นี่ เพราะแก เพราะแก
อะไรล่ะฉันทำอะไรแกแกเขาพูดมาสิเฮ้ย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 ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะยายบ้า ออกเออเออเออเหมือนฉันจะเห็นเออเออฉันอ้า
แกจำฉันได้หรือยัง เห็นฉันชัดๆหรือยัง สิ่งที่แกทำในวันนั้น และแกก็ทำกับใครอีกหลายคน ฉันจะฆ่าแกให้แกตายอยู่ที่นี่แหละ
เออเออเอออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ
หนีไม่พ้นหรอก
ฉันเริ่มกลัวจริงๆแล้ว
แกต้องตาย แกต้องตาย
อย่าอย่า อย่า
แกต้องตาย
อย่า
แกต้องตาย
ใครก็ได้ปิดปากไงดีทีโอ้ย โอ้ย เออ เออแย่แล้ว โอ้ยยิ้มเข้าไว้เรายิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้เอ้ยแกทำฉันปวดหัวเอ้ย ยังไงเนี่ย ฉันคิดไม่ออกฉันไปฆ่าแกยังไงเหรอ
กลัวหรือยัง กลัวมากแค่ไหนกัน
แกมันโรคจิตเอ้ย
ถึงแม้ว่าหน้าแกจะยิ้มเนี่ยฉันก็รู้นะ ว่าแกกลัว
ฉันไม่กลัวแกหรอก
มันยังไม่พอหรอก มันยังทรมานไม่พอ
อย่านะเยบ้าแกจะทำอะไรฉันอะเอ้ยวันนี้ลืมใส่ผ้าโอ้แย่แน่ได้เรา โอ้ย แม่ครับผมคิดถึงแม่โอ้ยแม่ครับ ยิ้มไว้เรายิ้มไว้
พี่คะ พี่ต้องช่วยหนูนะคะ
โอ้ยแกเป็นใครเนี่ย
มันจะฆ่าหนู
ฉันคิดไม่ออกว่าแกเป็นใคร
แกต้องตาย ให้สมกับที่ฉันทรมาน และแกก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
อย่านะ แกไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอก
ตายซะ
อ้า
ตายซะ
ยอย่านะผู้กองครับผู้กองจำได้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอะไร เอ้ยวันนี้มันคือวันครบรอบวันตายหนึ่งร้อยวัน
นั่นน่ะสินะ ผู้หญิงคนนั้นตายได้ครบหนึ่งร้อยวันแล้วเหรอเนี่ย
แต่ว่าเรายังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะครับผู้กองเอาไงดีฮะผู้กองครับผมคิดว่าเราควรจะไปทำบุญนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมผมฝันแปลกๆเหมือนกับว่าผีเขาอยากจะไปจับคนร้ายเองนะครับ
ไอคิดมากไปหรือเปล่านะผีที่ไหนจะไปจับคนร้ายได้กันเล่า ประกาศประกาศขอให้คนไข้ทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องครัวในเวลานี้ค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมเขาต้องเรียกเรามารวมตัวกันด้วย เขาไม่รู้หรือไงว่าเราน่ะ ไม่อยากจะมาอยู่ในห้องครัวแบบนี้น่ะ ที่รักเข้ามาเถอะนะแล้วก็อย่าพูดอะไรที่มันไร้สาระ เธอไม่เข้าใจฉันหรอกว่าวันนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนน่ะ
เน่หยุดพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้นะทำไมอย่างนั้นแล้วก็มันอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้นะอ่าฉันได้โพดำนายได้อะไรอ่ะเออฉันได้เออฉันเล่นไม่เป็นอ่ะเพื่อน เออเออช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับผมผมโดนผีไล่ฆ่ามานะครับอะไรกันผีมีจริงที่ไหนกันเล่านายนี่ไร้สาระชะมัดแล้วที่นี่มันก็เป็นโรงพยาบาลนะนายจะทำอะไรให้คนที่นี่เขาจิตปวดหรือยังไงล่ะ ไอ้ผมผมช่วยผมด้วยนะครับช่วยผมด้วยครับ
นี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำสิ เผื่ออะไรจะดีขึ้นน่ะนะ
เอ้ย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 นี่เรารอดมาได้ยังไงเนี่ยเอ้ยไอ้ผีตัวนั้นมันน่ากลัวสุดๆไปเลยนะเนี่ยเอ้ยฉันยังไม่ตายเออห้องน้ำนี้มีรูปปั้นแปลกๆด้วยแฮะเอ้ยล้างหน้าล้างตาซะหน่อยอะไรก็คงจะดีขึ้นละมั้งนะโอ้ยโอ้ยแม่ครับผมกลัวเออไฟดับแล้วเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยเออว่าแต่ฉันจำไม่ได้นะเดี๋ยวว่าครั้งสุดท้ายฉันอยู่ที่ที่บ้านของยาย midori นี่นะเออเออแล้วแล้วไฟฉายเออฉันมีไฟฉายโอ้ยอะไรกันอะนี่มันเลือดนี่นะเออเอออย่าไปจบแล้วเนี่ย ฉันอ่าฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมกลัวครับแม่ ผมลืมเอายามากินด้วยโอ้ยดูเหมือนว่าข้างหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่านั่นมันอะไรนะอย่าบอกนะว่า <laughs> คนชั่วอย่างแกต้องตายแน่ แกรู้หรือเปล่าว่าแกคือต้นเหตุที่ทำให้พวกข้าต้องตายแล้วก็อยู่ที่นี่นะ พวกเราจะฆ่าแกให้ตายให้หมด ฉันทรมาน ฉันทรมานใครก็ได้ เออนายทรมานเนาะฉันทรมานกว่านายอีกนะเนี่ย โอ้ยยังไม่จบไม่สิ้นแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยฉันไปทำชั่วตอนไหนเนี่ยนายไม่รู้หรือไงว่าฉันป่วยนะ
คนป่วยก็ต้องได้รับการรักษาสิจ๊ะ
เอออันนี้มันอะไรนะ
คนป่วยต้องได้รับการรักษา ต้องได้รับการรักษา
คุณครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับเออเออที่นี่มันมีผีเต็มไปหมดเลยครับอ่าได้สิมาใกล้ๆฉันแล้วฉันจะช่วยอ่าอยู่ไม่ได้แล้วอ้าวิญญาณมาจากไหนเยอะแยะนี่ฉันไปทำอะไรให้พวกแกนะอ้า
คนป่วยต้องได้รับการรักษา โดยเฉพาะคนป่วยอย่างแกจะได้ไม่ไปทำอะไรที่มันร้ายกับคนอื่นไง
เจ้านายเหมือนว่าเหมียวรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ด้านนอกผ้าม่านนะ
อะไรเหมียวคนกำลังอาบน้ำอยู่เนี่ย
เออเหมียวเห็นจริงๆนะ อ้ายช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยอย่าทำฉันอย่าอย่าอย่าเข้ามานะอย่าอย่าอย่าสิอย่าอ่าฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอย่าเข้ามาอย่า อย่าทำฉันอย่า
เจ้านายเหมือนเหมียวได้ยินอะไรจริงๆนะไม่เห็นมีอะไรเลยเหมียวดูสิเธอน่ะคิดมากไปเองหรือเปล่าน่ะเออเหมียวเหมือนสัมผัสอะไรได้บางอย่างนะเหมียวได้ยินอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเป็นเสียงของเจเจเลยนะไม่เห็นจะมีเจเจเลยเหมียวเจเจป่านนี้คงหลับไปแล้วมั้งเออ เหมียวกลัวกลัวอะไร เหมียวสัมผัสได้จริงๆนะไม่มีอะไรหรอกเหมียวอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีวีแล้วกันนะอย่าคิดมากสิแล้วนี่เนี่ยมันก็มืดแล้วด้วยนะเธอเนี่ยทำฉันประสาทหลอนทุกทีเลยนะเนี่ย เฮ้ยป่านนี้แม่ยังไม่กลับมาเลยอะเซ็งชะมัดเลยอยากจะกินขนมแล้วด้วยนะนั่นสินะ
ฉันมารับศพตามที่เธอบอกฉันแล้วนะแต่ว่าฉันยังไม่เห็นศพเลยศพอยู่ที่ไหนล่ะอะไรกันนี่เธอเอามันไปฆ่าเองแล้วล่ะเอ้ยฉันกะจะล้างแค้นให้น้องสาวฉันสักหน่อยทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะสิงชะมัด
นั่นมันพะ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 ผีนี่ฮะ
เอ้ยอย่าทำฉันฉันกลัวแล้วโอ้ยฉันเข็ดแล้วต่อไปนี้ฉันจะไม่ฆ่าใครเออเออฉันไม่สบายอ่าอย่าทำฉันเลยนะ
ถ้าแกไม่สบายทำไมแกไม่หาหมอ
อย่า สิอย่าอย่าทำกับฉันอย่างนี้ฉันขอร้องนะฉันรู้สึกผิดไปแล้ว
แกรู้สึกผิดเหรอ
เอ นั่นนั่นนี่เธอ เธอทำอะไรกับฉัน
ที่ฉันทำกับเธอเนี่ยมันยังน้อยไปนะ
ฉัน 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 ฉันขอโทษ เออฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
หยุดพูดคำว่าขอโทษสักทีสิมันน่ารำคาญนะ
ปล่อยฉันเถอะนะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉัน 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 นี่เธอ
พี่คะ พี่พอจะจำหนูได้หรือยังคะ พี่ทำหนูเจ็บปวดมากพี่รู้ตัวหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่จะต้องชดใช้กรรมที่พี่ได้ทำกับหนูไว้ และมันจะต้องเจ็บปวดมากกว่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานกันหรือเปล่าเอ่ย ใครหลอนบ้างยกมือขึ้น ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เลย และเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะ เวลาที่พี่ซีลงคลิปนะคะ น้องๆจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยค่ะ รับรองเลยว่าตอนหน้าเนี่ยหลอนมากกว่านี้อีกนะ <laughs>
เจ้านายจ๋าอย่าทำแบบนี้สิเหมียวกลัว เพื่อนๆจ๋าใครชื่นชอบอย่าลืมกดตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเออดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้